ที่คำชะโนดแหละครับเร็วไหมฮะมาเร็วมากวันนี้เจอลูกศิษย์มานั่งรอตั้งแต่บ่ายหนึ่งอ่ะ
โอ้ลูกศิษย์มารออาจารย์ตั้งแต่บ่ายมือบ่ายโมง
นี่ ใช่ชื่อหมอนินเป็นนินที่เกี่ยวกับ เครื่องนึงเพชรกษัตริย์ครับผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เลยนะ
ใช่ ความหมายดีมากค่ะอาจารย์
ถูกต้องครับผมนะ
วันนี้ได้เจอลูกศิษย์ด้วยอุ้ยดีใจ
ถูกลูกศิษย์มารอตั้งแต่บ่ายหนึ่งอ่ะ
ลูกศิษย์น่ารักมากนะคะมารอตั้งแต่บ่ายโมงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชม
โอ้ จ้า ใช่เดี๋ยวนี้มีกฎนะครับต้องมีบัตรคิวนะครับไม่ได้เข้าซีซัวไม่ได้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะก็คือซื้อบัตรคิวกันด้วยแล้วก็ที่นี่คือคำชะโนดนะคะจังหวัดอุดรธานี
ใช่ครับผม ครับผม ไปเลยไม่เสียเวลาเลิกยาม
เราไปกันค่ะด้านใน
ไม่เสียเลิกยาม ไหวไหม
ไปค่ะ
ต้องถึงที่เดียวนะไหวนะ
นี่เราต้องซื้อบัตรคิวด้วยนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะคะเวลามาที่คำชะโนดวังนาคินค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในรับชมนะคะ บรรยากาศด้านในนี่คือแบบ
แล้วเธอมาบ่อยไหมที่นี่
สวยงามมากๆนะคะ
แล้วรู้ว่า ผ่านได้รู้กับสวรรค์ที่ไหน
ขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ คำชะโนดวังนาคินขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะแบบนี้เลยจ้า ถ้ามีโอกาสก็ มาที่จังหวัดอุดรธานีก็ต้องมาคำชะโนดนะคะ มาจังหวัดอุดรถ้าไม่มาคำชะโนดถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
ครับเดี๋ยวเรา มาไม่เสียเวลาตอนนี้อยู่ที่นี่ต้องเงียบนี่ครับเพราะว่าเราให้เกรงใจเจ้าของพื้นที่แล้วก็
ใช่ๆ
พื้นที่เขาที่เนี่ยทุกคนก็มีแรงผลักดันอยากจะมาแล้วก็มีบารมีที่ได้มาแล้วก็ต้องให้ทุกท่านได้สิ่งดีๆกลับไปครับนะวันนี้ถ้าใครดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้นะครับเก็บคลิปนี้ไว้แชร์คลิปนี้ไว้นะครับผมและพิมพ์ใต้คลิปไว้ว่า มาด้วยกันกับอาจารย์สิงห์ที่คำชะโนดก็ได้นะฮะเรามาร่วมบุญกันนะ
คำชะโนดวังนาคินนะคะ อาจารย์ก็
อาจารย์ตั้งได้เหรียญ10เลยนะครับจะตั้งเหรียญ5ไง เรียบร้อยฮะ2เหรียญตั้ง เราวนไป เขาไม่โยนไปน้ำไงใช่ไหม
อันนี้บ่อน้ำคำชะโนดนะ
ตรงที่ทะลุได้ไงเรียกว่าทะลุกัน
เป็นความเชื่อ
ตรงนี้มุมที่ ถ่ายรูปหนึ่ง เป็นดีนะ
อาจารย์พรมเข้ามาในกล้องหน่อย
ได้เลย
พรมเข้ามาในกล้อง
ผมเลยอ่ะมา
รวยรวย
ได้ไหม โอเค
รวยรวย
รวยๆเลยนะ มาขอให้ทุกคนรวยๆเลยที่คลิปรวยๆนะครับ
โอเค ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการเดินวนรอบ คำชะโนดนะคะ เดินต่อเลยค่ะ
ครับ ให้องค์ท่าน
ครับเดินลงชุดใหม่นะครับ ได้จุดได้ที่แล้วนะครับ ก็นั่งรอสักพักหนึงนะครับ ถ่ายรูปถ่ายภาพรอได้เลยครับ ถ่ายรูปถ่ายภาพรอได้เลยครับ ประมาณ1 นาที2 นาทีนะครับ ชุดต่อไปนะครับ
นี่เป็นด้านในนะคะ ของคำชะโนดเนาะ ก็จะร่มรื่นแบบนี้นะคะ
แต่ว่าด้านนี้จริงก็ ว่าด้านนี้จริง
อันนี้ต้น
น้ำอุ่น
ถือว่าเป็นท้องพระคลังใหญ่แห่งนาคราชที่คนไทยคนลาวและต่างชาตินะครับ นับถือกันมาก แรงศรัทธาแรงบุญ แรงบารมีณสถานที่นี้เยอะสุดๆ และตัวผมเองก็มาขอพรกับองค์เจ้าปู่เจ้าย่าแล้วประสบความสำเร็จมาขอจุดเทียนณสถานที่ที่นี่ ด้วยตนเอง ดวงชะตาของตนเอง และลูกหลานหลายๆคนแล้วประสบความสำเร็จ งานนี้นะครับพิธีนี้ที่กำลังจะจุดเทียนในไวๆนี้ทำไมถึงเลือกที่นี่ เพราะที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมงคลที่สุดสำหรับดวงคนที่ยังไม่เปิด
ทางนู้นจะไปไหนนะ
อ้วนนะไกลนะ ไกลนะ
อ๋อทางนู้นเราออกทางนี้นะคะ
ต้องออกทางนี้เขาไกลมากเลยครับตอนถ้าเดินนั้นจะวนรอบสวนเลยแต่ที่นี่ทะลุเลยครับ ตรงนี้วนไปนู่นกลับไปนี่ ไปวนไปที่เดิมครับ
อาจารย์และลูกศิษย์อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
นั่นอยู่แถวนี้แหละโอเคแถวนี้แหละโอเค
อาจารย์รอลูกศิษย์อาจารย์ด้วยสิ
ได้เอาทางนี้
ออกทางนี้ค่ะ
ครับผมไปลูกศิษย์น่าจะเดิน วนได้เลยลูกศิษย์เดินมาด้านหลังอ่ะ ไปเดี๋ยวลูกศิษย์ก่อนลูกศิษย์อยู่ด้านหลังนี่มานี่มา งั้นมา
ข้างในก็จะมีความร่มรื่นนะคะ ลูกศิษย์อาจารย์มาจากอำเภอเมืองอุดรค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs>
มีความน่ารักแบบแปลกๆน่ารักแบบแปลกๆก็น่ารักน่ารักน่ารัก
หืม มีอย่าง <laughs> อาจารย์ทำไมคลุมเครือ มีความน่ารักก็คือน่ารักสิคะ ต้องมีแปลกๆด้วย
มันเหมือนอัญมณีนะป้าอัญมณีที่หัวไว้ที่แบบนี้แหละแบบนี้แหละ ปกติอาจารย์มาได้ตลอดขาที่ต้องลงมาที่ตรงนี้ไม่มา แล้วฝนตกไม่เคยมา ปกติตรงนี้จะมีกระรอกขาวอยู่
เนี่ยค่ะ
ประมาณ 3-4 ตัว
ก็ตามคลิปเลยนะคะ เวลามาคำชะโนดก็
พร้อมได้เลยครับเตรียมความพร้อมได้เลยครับถ้าทุกคนที่อยู่ในที่นี้
เดินตามคลิปได้เลย แต่ตอนแรกอาจจะมี ให้ตอนที่อาจารย์มาเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนี่คือพุ่งตรงคำชะโนดนี่
ทุกท่านก็ตามที่อยู่ในที่นี้ ทุกคนที่ที่มา
มาบ่อยมาก
มาขอโชคขอพร
ยังไม่ปรับปรุงนะคะ
มาขอโชคขอลาภ
มีที่เดินอย่างนี้
มาขอพึ่งบุญพึ่งวาสนาพึ่งบารมี
ใช่
จากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
แล้วก็จะมีการให้รูปคล้องด้วยตอนนี้คล้องเก็บหมดเลยเพราะว่าพากันรูปดังลั่นไปหมด
และเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ดินแดนแห่งคำชะโนดดินแดนแห่งคนทุกต่างโลกนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วก็ขอให้เราได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับตั้งจิตให้มั่น
<laughs> นี่เราก็มาถึงจุดเดิมนะคะ เราก็วนเป็น เลข8 นะคะวนเหมือนคล้ายๆเลข8 infinity นะคะ
ตั้งใจให้เที่ยงนะครับประนมมือขึ้นนะครับประนมมือขึ้นแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกัน
อาจารย์แอรบกวนหน้าประตูปิดคลิปหน่อย
ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หน้าประตูทางออก อาจารย์ จะพาลูกศิษย์ไปไหว้ช่วยด้านในเหรอ
บ่อน้ำจะแนะนำให้บ่อน้ำ
ไปอาจารย์พาลูกศิษย์ไป
น้ำเลยครับ
แอดขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
อาจารย์ถ่าย
ท่านไหนชอบคลิป ดีๆแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ
สาธุ
ให้อาจารย์สิงห์กับแอดด้วยนะคะ
กาย
จะได้มีคลิป
วาจาจิตตัง
ดีๆแบบนี้อีกค่ะ
มหังวันทนา
แล้วก็เห็นคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะแชร์ไว้หีน้าเฟซของท่านจะได้เป็นสิริมงคลค่ะ
นาคาธิบด ศรีสุโธ
ขอทุกท่านมีความสุขกับคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ
วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง